สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บวันนี้กลุ่มของเราก็จะมาพูดเรื่อง
ตัวละครนะครับอ่า
ตัวละครนะครับก็ขออนุญาตแนะนำตัวก่อน ผมนายพิรุณแซ่จังจากคณะธรรมทูตไทยครับ
ผมนายอำนาจดาราทัศนีนะครับมาจาก สังฆมณฑลนครสวรรค์นะครับ
ผมนายสิทธิศักดิ์บุญเชิดครับมาจาก อาคารสังฆมณฑลไทยและหนองแสงครับ
ครับวันนี้เราก็ได้ในบทที่ห้านะครับ ซึ่งเป็นหัวข้อเกี่ยวกับตัวละคร ซึ่งตัวละครเนี่ยคืออะไรเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักก่อนนะครับ สำหรับตัวละครก็คือเป็นเหมือนหัวใจของเรื่องราว หากไม่มีตัวละครเนี่ยเรื่องเรื่องนั้นก็อาจจะพูดง่ายๆว่าไม่มีความสมบูรณ์นั่นเอง ดังนั้นตัวละครจึงเป็นหัวใจของเรื่องราว ตัวละครเนี่ยมันจะขับเคลื่อนเหตุการณ์ และก็จะถูกเหตุการณ์เนี่ยหลอม หล่อหลอมนะครับ ตัวละครเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นมนุษย์เสมอไปก็ได้ อาจจะเป็นสัตว์สิ่งของหรือแม้กระทั่งเป็นสถานที่หรือเป็นอ่าเป็นแนวคิดก็สามารถเป็นตัวละครได้เช่นกันครับ ตัวละครและก็เหตุการณ์เนี่ยมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด ตัวละครกับเหตุการณ์เนี่ยเปรียบเสมือนคนสองคนเนี่ยที่เหมือนกำลังขี่ชิงช้าอยู่นะครับ ซึ่งทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็สลับกันไปมาทำให้เป็นเหมือนเรื่องเดียวกันนั่นเอง ส่วน ตัวละครเนี่ยเป็นเหมือนการกำหนดของเหตุการณ์ในเรื่อง และก็เหตุการณ์ในเรื่องเนี่ยก็เป็นการอธิบายตัวละครเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นเราจะเห็นว่าการกระทำของตัวละคร เช่นพวกฝูงชน สาวก หรือผู้นำศาสนาในเรื่องเนี่ยซึ่งก็เป็นการสร้างตัวละครที่มีมิติในพระวรสาร วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันอีกนะครับ ก็ต่อไปนะครับความเข้าใจเชิงบรรยายของตัวละครเนี่ยซึ่งตัวละครเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นตัวแสดงในเรื่องราว แต่ก็เป็นผลงานสร้างสรรค์ของผู้เขียนที่สร้างขึ้นมา เพื่อให้เรื่องราวเนี่ยมีชีวิตชีวา ผู้อ่านเนี่ยสามารถจินตนาการได้นะครับ ว่าตัวละครนั้นน่ะเป็นเป็นมาอย่างไงนะครับ แล้วก็ลองนึกภาพครับ สมมุติว่าเรานึกภาพว่าเชอร์ล็อกโฮมเนี่ยจะทำอะไรในสถานการณ์อื่นๆอีก เช่นเรามองเห็นแล้วว่า แต่ตัวละครนี่กำลังทำอะไร เราสามารถที่จะเข้าใจเรื่องราวผ่านตัวละครได้ ไม่ว่าจะเป็นสี สีหน้าท่าทางต่างๆ ที่ตัวละครนะครับ ก็การสร้างตัวละครเนี่ยก็ มีการขบวนการที่ทำให้ผู้เขียนเนี่ยใช้ในการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับตัวละคร เพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยสามารถจินตนาการและเข้าใจตัวละครได้อย่างลึกซึ้งนะครับตัวดังนั้นตัวละครเนี่ยเป็นมากกว่าแค่บทบาทในเรื่องราวนี่สำคัญมากนะครับ ก็เป็นผลงานสร้างสรรค์ที่ผู้อ่านสามารถมีส่วนร่วมในการ สร้างสรรค์ต่อไปในงานเขียนของผู้เขียนได้นะครับ ซึ่งต่อไปก็การบอกเล่าการแสดงนะครับ เทคนิคของการเล่าเรื่องเนี่ยผู้เขียนเนี่ยใช้ เสียง ของผู้บรรยายเนี่ยใช้น้ำเสียงของผู้บรรยายเนี่ย ที่เชื่อถือได้เพื่อพูดกับผู้อ่านโดยตรงอย่างเช่น โฮเมอร์เนี่ยบอกกับผู้อ่านตรงๆว่า โอดิซีอุสเนี่ยเป็นวีรบุรุษที่น่าชื่นชมและฉลาดในวรรณกรรมสมัยใหม่เนี่ยเทคนิคการเล่าเรื่องนี้มักจะถูกมองว่าไม่เป็นธรรมชาตินะครับก้าวก่ายเกินไปหรือน่าเบื่อแต่ในพระวรสาร ในพระวรสารสาทัศน์เนี่ยวิธีการเนี่ยกลับได้รับความนิยมนะครับเป็นเทคนิคการเล่าเรื่องของการแสดงนะครับ ซึ่งเราจะมาดูว่าการบอกเล่าเนี่ยสำหรับผู้เขียนเนี่ยคืออะไรก็คือการที่ผู้เขียนบอกตรงๆว่าตัวละครเป็นอย่างไรเช่นโจเซฟเนี่ยเป็นคนชอบธรรม แล้วเวลาที่เราอ่านแล้วก็สามารถที่จะเข้าใจได้เลยเพราะผู้เขียนเนี่ย เขียนโดยตรงและทำให้ผู้อ่านเนี่ยไม่ต้องตีความนะครับและอีกอย่างนึงก็คือการแสดงนะครับเทคนิคการแสดงก็คือการทำให้ผู้อ่านเห็นพฤติกรรมคำพูดและความคิดของตัวละครเนี่ยเพื่อให้เราผู้อ่านเนี่ยตัดสินได้ว่าตัวละครเป็นอย่างไรและวิธีการที่ทำให้ผู้อ่านเนี่ยสนุกมากขึ้นและน่าติดตาม และพระวสารเนี่ยก็ได้ใช้ ทั้งสองวิธีเนี่ยเพื่อทำให้เรื่องราวเนี่ยสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นการเล่าเรื่องหรือการแสดง ส่วนการที่ทำให้ เรื่องราวสมบูรณ์นั้นบอกเล่าเรื่องราวการแสดง ช่วยให้ผู้อ่านเนี่ยเข้าใจตัวละครได้อย่างลึกซึ้งและสร้างความน่าเชื่อถือการบอกเล่าเรื่องราวทำให้เรามั่นใจในคุณสมบัติของตัวละครส่วนการแสดงทำให้เราเห็นภาพพฤติกรรมจริงของตัวละครนะครับที่กระตุ้นให้ผู้อ่านเนี่ยเกิดการแสดงทำให้ผู้อ่านต้องวิเคราะห์และตัดสินใจเองว่าจะเชื่อมั่นในมุมมองของตัวละครใดนะครับ ส่วนมุมมองของการประเมินตัวละครนั่นก็คือ ในผู้เขียนเขาก็คือใช้วิธีคิดเป็นบรรทัดฐานหรือความเชื่อที่ตัวละครใช้ในการตัดสินสิ่งต่างๆในเรื่องราวในพระวรสารก็มีมุมมีมุมมองหลักอยู่สองแบบก็คือความจริงและความไม่จริงครับผู้บรรยายเนี่ยจะเป็นมุมมองที่เป็นความจริงนะครับเสมอเลยส่วนพระเจ้าเนี่ยที่เวลาผู้บรรยายเขียนน่ะก็เป็นมุมมองที่เป็นความจริงตามนิยามนะครับส่วนซาตานเนี่ยแน่นอนว่าเป็นมุมมองที่ไม่เป็นความจริงนี่ผู้เขียนก็พยายามใส่เข้าไปให้สำหรับพระเยซูเจ้าเนี่ยมีมุมมองความเป็นจริงที่สอดคล้องกับพระเจ้าก็คือทำตามพระประสงค์แล้วก็จะรู้ว่าเป็นความจริงเสมอส่วนผู้นำศาสนาก็มีมุมมองที่ไม่มีความจริงนะครับตีความพระคัมภีร์ผิดนี่ก็เป็นมุมมองที่เราสามารถเห็นได้ในพระวรสารสาทัตส่วนสาวกเนี่ยเป็นมุมมองที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาระหว่างความจริงกับความไม่จริงนี่ก็เป็นวิธีการที่ผู้เขียนประเมินสำหรับมุมมองนะครับตัวละคร และการตัดสินเนี่ย วิธีการตัดสินเนี่ยเราเปรียบได้กับมุมมองของตัวละครกับมุมมองของผู้บรรยายพระเจ้าและซาตานเราจะเห็นว่าเพื่อดูว่าตัวละครนี้มีมุมมองที่ความจริงหรือไม่จริงพระวรสารสาทัตก็นำเสนอมุมมองสองแบบเนี่ยเพื่อทำให้ผู้อ่านเนี่ยสามารถเข้าใจได้ต่อไปจะเป็นเรื่องของลักษณะนิสัยนะครับ
ครับก็เป็นในพระวรในพระวรสารนะครับก็จะมีการเขียนถึงลักษณะนิสัยของตัวละครนะครับ ในรูปแบบต่างๆว่ามีอย่างไรบ้างนะครับลักษณะนิสัยคือคุณสมบัติเฉพาะตัวที่ทำให้ตัวละครแตกต่างกันออกไปเนาะในพระวรสารนั้นลักษณะนิสัยเหล่านี้ก็สามารถสังเกตได้โดยตรง จากการกระทำหรือคำพูดนะครับหรือการบรรยายของตัวละครหรืออนุมานได้ว่า จากพฤติกรรมและปฏิสัมพันธ์ของตัวละครกับผู้อื่นนะครับ ประเภทของตัวละครตามลักษณะนิสัยนะครับในพระวรสารเราแบ่งออกไปทั้งหมดสี่อย่างด้วยกัน หนึ่ง ตัวละครมีบุคลิกเอ่อบุคลิกเอ่อรอบด้านนะครับ สอง คือตัวละครมี บุคลิกแบบเรียบเรียบง่ายๆเนาะเรียบง่ายใช่ไหมครับบเดอร์นะครับแล้วก็อันที่สามคือตัวละครที่มีลักษณะคนที่นะครับแบบไม่ทำอะไรก็เฉยๆประมาณนี้นะครับไม่เอ่อแล้วก็อันที่สี่นะครับคือตัวละครที่มีลักษณะเคลื่อนไหว หรือเป็นเอ่อเป็นลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไปตามการพัฒนาของเรื่องเช่นสาวกของพระเยซูเจ้านะครับ เรา เราเอ่อ เราเห็นได้จากในพระวรสารของนักบุญลูกานะครับลักษณะนิสัยต่างๆว่าเป็นยังไงบ้างนะครับตัวอย่างเช่น <coughs> บรรดาพี่รุนตัวอย่างเช่นสาวกนะครับมีความละไหลของลักษณะนิสัยทั้งความเชื่อนะครับบางท่านอาจจะมีข้อสงสัยในพระเยซูเจ้าอย่างเช่นนบุญอะไรนะ
นักบุญโทมัสนะครับ
นะครับนบุญโทมัสนะครับหรือบางท่านอาจจะมีความกลัวนะครับอย่างเช่นนบุญเปโตรเนาะ ที่อยู่เอ่อที่อะไรนะอยู่บนเรือนตอนไหนนะ
ตอนที่เดินบนทะเลไปหาพระเยซูเจ้านะ
อ่านะครับนี่คือเป็นลักษณะนิสัยนะก็แล้วก็บางท่านอาจจะมีความกล้าหาญเป็น ผิดปกตินะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือลักษณะของผู้นำศาสนามันจะถูกพันเอ่อมันจะถูกมองในแง่ลบเช่นการเห็นแก่ตัวหน้าไหวหลังหลอกเช่นพวกฟาริสีและ
ธรรมจารย์
อ่าวันนี้นะครับอ่า สุดท้ายเนาะสุดท้ายของลักษณะนิสัยคือเป็นการวิเคราะห์ลักษณะนิสัยของตัวละครก็จะช่วยให้เราเข้าใจตัวละครได้อย่าง ลึกซึ้งมากขึ้นนะครับและเห็นภาพความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครต่างๆในเรื่องราวได้อย่างชัดเจนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นความเห็นอกเห็นใจของการ และการต่อต้านนะครับ <coughs> ในพระวรสารก็เช่นเดียวกันนะครับก็แสดงให้เราเห็นว่าความเห็นอกเห็นใจในวรรณกรรมคือความรู้สึกที่ผู้อ่านเข้าถึงและรู้สึกไปกับตัวละครเรากับว่าเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวนะในพระวรสารมัทธิวผู้อ่านสามารถรู้สึกเห็นอกเห็นใจตัวละครในหลายรูปแบบเช่น พระเยซูเจ้านะอาจจะเป็นผู้ พระเยซูเจ้า อาจจะเป็นผู้อ่านอาจจะเป็นเหมือนพระสงฆ์เหมือนพระองค์นะครับไม่ใช่พระสงฆ์นะครับเหมือนพระองค์เพราะพระองค์เป็นแบบอย่างที่สูงส่งนะครับเป็นแบบอย่างที่ พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะแต่ก็อาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอที่จะเทียบเท่านะครับ <coughs> ตัวอย่างเช่นสาวกนะครับผู้ผู้อ่านจะเห็นตัวเองในตัวของสาวกเนาะเวลาเราเห็นสาวกเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเห็นตัวเองใน ตัวสาวกที่กำลังเรียนรู้เนาะหรือเติบเติบโตเนาะเติบโต มีทั้งความเชื่อและข้อสงสัยต่างๆในที่ ในการประกาศพระวาจาของพระเยซูเจ้านะอืม เพราะฉะนั้นความเห็นอกเห็นใจไม่จำกัดอยู่แค่ตัวละครเนาะบางครั้ง ผู้อ่าน อาจรู้สึกเห็นอกเห็นใจกลุ่มคนหรือแนวคิดที่ปรากฏในเรื่องราวเช่น ชุมชนคริสตชนในพระวรสารมัทธิวนะครับ ความเห็นอกเห็นใจอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงการได้เห็น การได้เห็นอกเห็นใจตัวละครหรือแนวคิดใดๆ อาจทำให้เราเปลี่ยนแปลงความคิดหรือทัศนคติของเราได้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นหัวข้อเกี่ยวกับผู้นำ ผู้นำศาสนาในพระ วรสารสหทัศน์นะครับมีอะไรบ้างครับก็มีพระวรสารมัทธิวมาระโกและก็ลูกาเนาะ มันจะกล่าวถึงผู้นำศาสนายิวในฐานะ กลุ่มเดียวกันเช่นผู้อะไรบ้างนะครับเด้อครับ
เช่นเอ่อฟาริสีซาดูสีครับแล้วก็ปุโรหิตเป็นต้นครับ
ครับ แม้จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับแม้จะมีความแตกต่างกัน เล็กน้อย แต่โดยรวมแล้วพวกเขาถูกมองว่าเป็นฝ่ายตรงกันข้ามกับใครนะ
เอ่อพระเยซูเจ้าครับ
อ่าครับ และมัทธิวเนาะวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่อง เรื่องความน่าซื่อใจคดนะครับหรือหรือแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆคือเป็นพวกกระร่อนป้อมแป้นไปเรื่อยๆนะครับอืมและการยึดติดกับกฎเกณฑ์ทางศาสนาอย่าง กฎเกณฑ์กับทางศาสนาอย่างเคร่งครัดนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการบอกเล่าและการแสดงลักษณะของผู้นำศาสนา <coughs> ในพระวรสารสหทัศน์นะครับ เทคนิคการบอกเล่านั้นใช้กันน้อยมากนะครับในมัทธิวและมาระโกมีการเขียนเทคนิคนี้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นเพื่อกล่าวเอ่อเพื่อกล่าวถึงผู้นำศาสนา ส่วนในลูกามีการใช้เทคนิคนี้บ่อยเอ่อบ่อยกว่าเล็กน้อยนะครับ มีอะไรบ้างหนึ่งเทคนิคการบอกเล่า เนาะผู้เขียนจะบอกเล่าตรงๆว่าผู้นำศาสนาเป็นอย่างไรเช่นไม่มีอำนาจ ไม่มีอำนาจนะครับ รับเงินทอนหรือปฏิเสธพระเป็นเจ้า หรือการบอกเล่าผ่านการกระทำการกระทำของผู้นำศาสนาจะบ่งบอกถือตัวตนและความเชื่อของพวกเขา เช่นการการพยายามทดสอบพระเยซูเจ้าหรือการกล่าวหาพระเยซูเจ้านะครับ อันที่สองนะครับเทคนิคการแสดงของผู้นำนะครับ ต่อหน้าพระเยซูเจ้านะครับ พวกเขามาจะดูสุภาพ และสุภาพอ่อนน้อม แต่แท้จริงแล้วอาจมีเจตนาเจตนาเจตนาซ่อนเร้นนะครับ หรือต่อหน้าผู้อื่น มันจะมันจะแสดงความเกลียดชังหรือและความไม่เชื่อต่อพระเยซูเจ้านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นหัวข้อของจุดยืนเชิงประเมินของผู้นำศาสนาครับ
ครับ เดี๋ยวขอบคุณเบอร์เทียนนะครับที่ได้ความรู้นะผมจะต่อไปที่เรื่องของ จุดยืนนะครับเชิงประเมินของผู้นำศาสนานะครับ ก็ในวารสารนักบุญมัทธิวมาระโกแล้วก็ลูกาเนี่ยนะครับ เน้นไปที่นะครับความเข้าใจผิดของผู้นำศาสนาเกี่ยวกับพระคัมภีร์นะครับ เช่นนะครับ ความไม่รู้พระคัมภีร์นะครับ เรื่องของการตีความผิดนะครับ ความไม่เข้าใจพระเจ้านะครับนะ และ การยึดติดกับมุมมองมนุษย์นะครับ กังวลนะครับกับภาพลักษณ์ และความคิดเห็นของผู้อื่นนะครับ มากกว่าที่จะทำตามพระประสงค์ของพระเจ้านะครับ นั้นมุมมองของผู้นำศาสนาในมาระโกเนี่ยนะครับ จึงเน้นไปที่ความไม่รู้นะครับ ในขณะที่มัทธิวเนี่ยเน้นไปที่ความตาบอดทางวิญญาณนะครับของผู้นำศาสนานะครับที่ไม่สามารถที่จะเปิดใจนะครับรับพระเจ้าได้นะครับผม สำหรับในลูกาเนี่ยก็เขาบอกว่าเน้นไปที่ความโง่เขลาของผู้นำศาสนานะครับที่ปฏิเสธคำเชิญของพระเจ้านะครับผม ต่อไปในเรื่องของลักษณะนิสัยของผู้นำศาสนาในพระวรสารสาทัศน์นะทั้งสามเล่มนะครับ ในมาระโกเนี่ยผู้นำศาสนาเป็นผู้ที่ไม่มีอำนาจนะครับ ขาดความเข้าใจพระคัมภีร์นะครับ ในมัทธิวนะครับผู้นำศาสนาเป็นคนที่ชั่วร้ายนะครับต่อต้านพระเจ้านะครับตาบอดในวิญญาณนะครับผม แล้วก็ ในขณะที่ลูกาเนี่ยนะผู้นำศาสนานะถือตนว่าเป็นผู้ชอบธรรมนะครับ ขาดความรักนะครับ ดูถูกคนอื่นนะครับ นะ ดังนั้นนะครับปฏิกิริยาของผู้อ่านต่อผู้นำศาสนาในมัทธิว มาระโก แล้วก็ลูกาเนี่ย จึงเน้นไปที่ความเห็นอกเห็นใจนะครับ และก็การต่อต้านนะครับ มุมมองต่อผู้นำศาสนาแต่ละคนในพระสารสาทัศน์ทั้งสามเล่มเนี่ยนะครับผม ในมาระโกนะครับผู้อ่านรู้สึกไม่ชอบนะครับผู้นำศาสนาในฐานะกลุ่มนะครับ แต่มีความเห็นอกเห็นใจตัวละครบาง คนนะครับที่อาจแตกต่างจากกลุ่มกลุ่มนั้นนะครับผม ในมัทธิวเนี่ยผู้อ่านนะไม่มีความ เห็นอกเห็นใจผู้นำศาสนาเลยนะครับเนื่องจากมองว่าผู้นำศาสนาเนี่ยชั่วร้ายนะครับและก็ต่อต้านพระเจ้านะครับผม และในลูกานะครับผู้อ่านเนี่ยรู้สึก เห็นใจผู้นำศาสนานะครับเนื่องจากถูกมองว่าเป็นคนโง่เขลานะครับและก็หลงผิดนะครับ แต่อันนี้สำคัญนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าเขาเนี่ยยังมีโอกาสที่จะกลับใจนะครับผมดังนั้นนะเราก็จะสรุปนะครับเกี่ยวกับ คุณลักษณะของผู้นำศาสนาเนี่ย นะครับได้ดังนี้นะครับผม ในมาระโกนะครับ คือเป็นตัวแทนของอำนาจที่ผิดพลาดนะครับเพื่อเปรียบเทียบกับอำนาจที่แท้จริงของพระเยซูเจ้านะ ในมัทธิวนะเป็นสัญลักษณ์ของความชั่วร้ายนะ เพื่อเน้นย้ำชัยชนะของพระคริสต์นะเหนือความชั่วร้าย และสุดท้ายในลูกาเนี่ยนะ เป็นตัวแทนของการปฏิเสธพระคุณพระเจ้านะเพื่อเน้นย้ำความเมตตานะและการให้อภัยของพระคริสต์นะครับผม อันนี้ก็เป็นสรุปนะเกี่ยวกับคุณลักษณะของผู้นำศาสนานะที่พวกเราเนี่ยได้ ศึกษากันนะครับแล้วก็ได้มาแบ่งปันความรู้นี้ให้กับ ทุกท่านครับผม
ครับเราก็วันนี้เราก็นำเสนอเรื่องของตัวละครจบไปนะครับไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นความสำคัญของตัวละครนะครับซึ่งเราก็ทราบว่าตัวละครเนี่ยมันมีความสำคัญในเรื่องราวที่ทำให้ผู้อ่านเนี่ยเวลาอ่านแล้วก็สามารถรู้สึกได้ถึงตัวละครนั้นๆวันนี้พวกเราทั้งสามคนก็ลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ